ไฮ คือวันนี้เราจะไปที่ไหนบ้าง
ถนนนางงามชมเมืองเก่าไปทะเล
มา ไป
มัสยิดกลาง
มัสยิดกลาง เนี่ยมีบันไดเลื่อนด้วยอ่ะ เหมือนกรุงเทพเปี๊ยบอะไรคาเฟ่หรืออะไร
ไปร้านกาแฟที่อร่อยมากๆร้านหนึ่ง
อืม
พี่กิตคะ signature ร้านคืออะไรคะเพื่อน
Signature
ครับผม
ถาม
ครับ วันนี้ผมจะเสิร์ฟในรูปแบบของต้มยำทั้งน้ำข้นและต้มยำน้ำใสพริกเนี่ยครับคนเครื่องดื่มให้เข้ากันก่อนครับ แล้วก็ดื่มแบบตัวกาแฟดำ
ที่นี่ เอาหรอครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกของไกด์
ครั้งแรกของไกด์ด้วย ไกด์อยู่มานานมากแต่ไกด์ไม่เคยขึ้น
เฮ้ยพี่ช้าง
สวยมากอ่ะ
ต้องกลับไปกินที่หาดใหญ่เพราะสงขลาไม่มี
ใช่
มีเหรอจริงเปล่า
ใช่
อ้าวไม่บอก
ฮัลโหลฮัลโหลน้องน้องอยู่ไหน
อยู่หอ
อ่าส่งโลหอมาหน่อยดิ เออโอเคใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
รอบที่สี่กับพี่ช้ำกัน รางแปลกๆเท่ากับบนสิบรอบ
ไม่คือน้องเดี๋ยวน้องดูนะไอ้ถนนนี้มันมันคล้ายกับถนนจริงเลย
เออ เรื่องนี่พาหลงคิดดู จบแล้ว ดูดิเนี่ยมีบันไดเลื่อนด้วยอ่ะ เหมือนกรุงเทพเปี๊ยบไม่มีไอคอนแค่นั้นเอง ทุกอย่างคือแบบ โลตัสเอย บิ๊กซีเซ็นทรัลมีหมด แล้วก็รถมันก็ไม่ค่อยติดบ่อย ก็ส่วนใหญ่จะติดแค่ช่วงเย็น ใช่ไหมล่ะ อืม อาหารการกินก็เยอะมาก ขาดแค่ไอคอนกับ บี ที เอส ถ้ามีรถไฟฟ้านะ คือคือเป๊ะเลย Say hi
จะเต็มมากชุดน้อง
สเต็ปวะ ดูชุดดูชุดดิแต่ละคนแล้วดูชุดนี้มันมันไม่ได้แล้วอะ
กาแฟไหมพี่
เสื้อยืดเย็นดี
นี่เรียบร้อย
อ่ะ ได้
มากันนะเซแปลว่าชวนกินข้าว
ได้อยู่คำเดียว ในชีวิต
คือวันนี้เราจะไปที่ไหนบ้าง
เราจะไปถนนนางงามแล้วก็จะไปเดินชมเมืองเก่า
ถนนนางงาม เมืองเก่า
ก่อน แล้วก็พอสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามก็ไปทะเล
ไปทะเล
แล้วก็กลับมามัสยิดกลาง
มัสยิดกลาง
ใช
หาดใหญ่ไกด์เราเป็นไงบ้างดีใจไหม
่ ดีใจมาก
อืมวันนี้ได้ได้ออกกล้องทั้งวันแน่
เขิน
เป็นดาราแล้วหนึ่ง
ขอลายเซ็นไว้ก่อนได้นะ
ได้นะ ได้ถ่ายกับดาราแล้วท่านหนึ่ง วันนี้เราจะพาเราไปกินอะไรคาเฟ่หรืออะไร
ไปร้านกาแฟที่อร่อยมากๆ ร้านหนึ่งใน
อืม
ย่านเมืองเก่า
สงขลา เราต้องถือร่มให้เธอนะเนี่ย เราก็แบบว่าสัมภาษณ์
อย่าเลยอย่าเลยเป็นไกด์เป็นไกด์
เป็น feel เป็น feel
ลุยลุยทากันแดดมาแล้ว
เซเลบ ยังไงเธออยู่ในสารคดีของเรา
สารคดีเลยเหรอ
ใช่ ตามตามติดชีวิตนี่ฝ่าย
นี่อันนี้ร้านนี้นะ พี่กิตคะ signature ร้านคืออะไรคะเพื่อน
Signature
ครับผม
ถาม
ครับ
มีมิสเตอร์พร้าวครับเป็นเมนูกาแฟ
ใช่ครับ
อะไรไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่ ไม่เคยกิน ต้องลอง
ถ้าตัวดารามีทั้งเป็นกาแฟมีทั้งเป็นโซดามีทั้งเป็นพันช์
อ๋อครับ
แต่ที่ไม่ควรพลาดเลยคือกาแฟต้มยำ
ใช่กาแฟต้มยำได้ที่หนึ่งด้วยนะ
กาแฟต้มยำ
ใช่
นี่ นี่เขาเป็นคนเก่งนะเขาเป็นตัวตึงนะบอกเลยคนนี้อะ
ไม่ได้นวดเลย
ไหน
<laughs> ดิบแล้วมือสั่นนะพี่
เป็นกาแฟต้มยำเหรอ
ใช่กาแฟต้มยำที่เขาแข่งได้ที่หนึ่ง
เอา งั้นเอาต้มยำก็ได้
บอกเลยบอกเลย
เอาต้มยำ
ต้มยำหนึ่ง
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
สัมภาษณ์พี่แชมป์หน่อย ตอนนี้หิวข้าวยัง
หิวมาก
รอก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
ถ่ายคาเฟ่สักประมาณชั่วโมง
โอ้โห
พูดเล่นพูดเล่น ขอสัมภาษณ์หน่อย
หืม ทำไม
ที่นี่มันเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวใช่ไหม
ก็ ใช่
ไม่ใช่
มันมันเป็นร้านเยอะเพราะคาเฟ่เป็นอะไรแบบนี้มันนั่งได้
อืม
คนก็เลยชอบมาด้วยไลฟ์สไตล์คนที่เนี่ยจะเป็นชอบเที่ยวคาเฟ่
อืม
สวัสดีครับ นี่เป็นเมนูต้มยำมะพร้าวอ่อนนะครับคอนเซ็ปต์ของสื่อถึงเมนูประจำ summer ครับ โดยใช้ตัว coffee ครับเป็น base ก็วันนี้ผมจะเสิร์ฟในรูปแบบของต้มยำทำน้ำข้นและต้มยำน้ำใส โดยรูปแบบแรกให้น้องนะครับ ใช้ garnish ที่พี่เสียบไว้ในไม้ครับ มีข่าตะไคร้แล้วก็พริกเนี่ยครับคนเครื่องดื่มให้เข้ากันก่อนครับ แล้วก็ดื่มแบบตัวกาแฟดำนี่ inspire ก็จะเป็นต้มยำน้ำใสครับ
ต้มยำน้ำใส
ก็จะเป็นเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆซ่าๆสดชื่นหวานจากสลับตัวตะไคร้ข่าที่ทำเองครับ แล้วก็มี body ของกาแฟครับ
อืมนี่ก็เป็น signature ที่พี่แข่งชนะมา
เป็น signature ที่แข่งของ Worldwide Coffee ครับ เป็นงาน Cosmo เอ็กซ์ วัน ครับ
งานคอสโม
ใช่
ค่ะขอบคุณนะคะ
จะจะเรียกว่าระดับภาคก็ได้
อ่ะ
แล้วหนึ่ง
กินเลยจ้า กินเลยเอาอันเนี้ยคนกาแฟให้เข้ากันก่อน
อ๋อ ให้คนกาแฟเข้ากันก่อน่
ใช
คือฉันกลัวมันหล่นอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
เอ๊ะไม่เป็นไรหรอก เราใส่มา โอเคแล้วใช่
แบบไม่ต้องใช้หลอดเลยเหรอ
กาแฟมันจะให้ความรู้สึกในตัวเนี้ยแต่มันมีส้มมากกว่ามันไม่ได้ซ่า
ใช่ยกดื่มเลย
อืม มันออกเปรี้ยวๆมีความแบบต้มยำนิดหนึ่ง
อันนี้
อืมแล้วไอ้นมอันนี้คือยังไง
อ่านมอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่กิตคะ
ใช่
นมอันนี้คือยังไงคะขั้นตอนต่อไป
อันนี้ถ้าเกิดว่าดื่มเครื่องดื่มแก้วแรกครับสักหนึ่งในสามของของแก้วนี้ครับ หรือว่าครึ่งหนึ่งของแก้วนี้ครับ ลองใส่นมดูครับ มันก็จะได้เป็นเครื่องดื่มอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นกาแฟนมครับ ก็คือให้ความรู้สึกเหมือนกินกาแฟต้มยำน้ำข้นที่ที่มีตัวนม แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นน้ำข้นที่มาจากตัวนมมะพร้าวครับ
อ
น้ำข้นต้มยำ
อ่า ปืกติ
มดื่มเลยดื่มเลย
วีแก ถ่ายแกรีวิวบ้าง
ไอ้ถ่ายแกสิช่องแก
อันนี้ก็หลังจากที่เราคนแล้วมันจะได้แบบ feel นม เย็นๆมันแบบว่า มันหวานเปรี้ยวๆออก feel เหมือนกินโยเกิร์ตชอบมากเป็นนมนมมะพร้าวใช่ปะ อืม แนะนำเลย signature ที่นี่ ต้องลอง ใช่ของพี่ปานเป็นไรไหมคะเป็นไงบ้าง feel
อร่อยค่ะเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่น
อืม อืม ก็คือเราจะไปเขาตังกวนใช่ไหม
ใช่ครับ
จากไกลมาใกล้
ควรมีอะไรอ่ะ
เขาตังกวนมีวัดแล้วก็มีลิงให้เราไปเล่นกับหมอก
อืม feel เหมือนอยู่ลพบุรีปะลพบุรีแล้วลิงเยอะ
แต่ไม่รู้นะว่าลิงที่นี่จะ
ๆดุไหม
ดูเหมือนลิงลพบุรีหรือ
ลิงน้อยลิงน้อย
ผมรู้สึกว่ามันมี
ลพบุรีใช่ปะเนี่ย
ต้องขับรถขึ้นไปเหรอ
แต่เราต้องหาที่จอดปะ
ถามว่าขับขึ้นไม่ได้ถ้าเกิด
แต่ลิงมัน
ไม่มันมีทางแบบขึ้นเนี่ย
ลิงมันน่ากลัว
ผมไม่แน่ใจอะพี่พี่ต้อง
มันเป็นลิงป่าปะ
จะลงมาเล่นไหม
ลพบุรีลพบุรีลิงเมือง
ต้องลองถามคนแถวนี้ดูว่า
ก็คือครั้งแรกของเพื่อนภาคใต้เรา
ครั้ง
และครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกของไกด์ที่ไกด์อยู่มายี่สิบกว่าปี
ครั้งแรกของไกด์ด้วย ไกด์อยู่มานานมากแต่ไกด์ไม่เคยขึ้น คิดดู ไหม
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไม่ได้
ชี้หายแล้ว แล้วลิงคุณลิงไม่เปิดทางให้อ่ะ เสียใจอ่ะ เออ เวลาลงก็ลงลำบากเลยดิ ถ้าเกิดลิงมันยังอยู่เนี่ย
ใช่
เพื่อน เร็วเรียกมาเล่นเร็ว เอาไหม
เฮ้ยพี่ช้าง
แรงมาก ตีแรงมาก ตีแรงมาก
ถ้าพี่ไม่ใช่คนขับนะ
ดูกันว่าลิฟต์จะเปิดให้ทำการหรือเปล่า เพราะว่าลิงเยอะมาก จะเดิน เอ้ย จะจะขึ้นไม่ได้เลยเพราะขึ้นเขากลัวลิงเปล่า กลัวลิงเปล่ามันมองแล้วเนี่ย เนี่ย
มันเดินมา
มันมองแล้ว เขาปิด จบ
ว่า
สรุปต้องเดินบันไดนะครับทุกคน
เราไปซื้อตุ๊กตาจระเข้เรามาถือด้วย
แล้วเจมไม่ได้เจอนางเงือกเท่ากับเจมไม่ได้มาสงขลา
ได้ได้ เออไม่ได้มา
เออ ไม่ได้มาส่งขาไม่ได้นะ
มาไม่ถึง
นี่ประตูนี้
มาไม่ถึง
จะบอกว่าน้ำทะเลสวยมาก feel เหมือนคนไม่เคยมาเที่ยวทะเล
อันนี้เป็นทะเลโซน
โซน
อ่าวไทย
โซนอ่าวไทยครับทุกคน
ใช่
แล้วก็
อ่าวไทยน้ำน้ำทะเลมันจะเป็นสีแบบขุ่นกว่าอันดามันเพราะว่า
อืม
ซึ่งก็ต้อง
ใช่
น้ำทะเลมันจะลึกกว่า
เลี้ยวตรงนี้
อืม น้ำทะเลจะลึกกว่า แล้วก็จะพาเราไปดู signature ก็คือ
นางเงือก
นางเงือก
เพราะว่าถ้าไปจับนมนางเงือกอ่ะจะได้แฟนเป็นคนสงขลา
อุ้ย
ใช่อืม
จริงจังฉันจะมีแฟนเป็นเด็กใต้เหรอ
ใช่
อันนี้พูดจริงพูดเล่นตำนาน
ตำนานตำนาน
ตำนาน อืม
จะอีก
มันมีตำนานแบบว่าจะรวยไหมแบบว่า <laughs> จับอะไรปุ๊บรวยปั๊บเลย
ก็นี่ไงไป เก้าเส้งถ้าเกิดเราไปผลักหินหินศักดิ์สิทธิ์แล้วมัน ไหลลงทะเลได้อะ
อ๋อ แล้วมันจะมีสมบัติ
เท่ากับเรา ใช่มัน
อ๋อ ตำนานนี้เคยเห็นใน TikTok อยู่
หัวนายแรงหัวนายแรงเขาเรียกหัวนายแรง
ใช่ใช่ใช่เราเราดูใน TikTok อยู่ครั้งหนึ่ง่แล้วเขาบอกว่าถ้าไปผลักอ่ะมันจะดีมาก
ใช
มารีนาบีช
แล้วก็จะมีตำนานแบบเกาะหนูเกาะแมวหาดทรายแก้วอะไร ที่จริงตำนานเวียนเช็คชื่อ
วงเวียนเช็คชื่อ
ใช่ต้อง
ที่ผ่านต้องเรียกชื่อตัวเอง
ใช่ต้องมาวนแล้วก็เรียกชื่อตัวเอง
อืม เรา ไกลได้ค่าได้ค่าตัวไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ แต่ได้รีวิวรีวิว โอเคทุกคนเราก็มา
โอ้ย
เขาน้อย จะบอกว่าทะเลฝั่งอ่าวไทยสวยมาก นี่ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปก่อนเนาะเช็คอินแล้วหนึ่ง รับบทเซเลบถ่ายรูป ว้าว
โอ้โหแดด
อิจฉาคนมีแฟนจังเลย มาเที่ยวดีใจไหม
ดีใจมากมาในที่ที่ไม่ได้มา
อืม
เพราะว่าปกติแล้วไม่ได้เที่ยวโซนนี้เลย
อืม
บ้านนะคะ
เอา
เรามาถึงบ้านเราแล้ว
เอาเราแหละ
นะคะ
อ๋อ
บ้านของเรา เราปิดบังทุกคนมานาน ถ้าเกิดขาเราโดนน้ำมันจะกลายเป็นหางจริงๆแล้วเราเป็นนางเงือก
อ๋อ เป็นนางเงือกนี่เอง ก็ว่าอยู่ทำไมเธอแบบว่า
ใช่
แลแบบขาดน้ำบ่อยๆ
ใช่
ต้องกินน้ำตลอดเวลา
เพราะเราเราเราหนีเราหนีเสด็จพ่อขึ้นมาอยู่บนเมืองมนุษย์เพราะเราเรามีความรักกับผู้ชายคนหนึ่ง
นี่ เราต้องเป็น influ แต่นี่ นี่คือ influ ที่แท้จริง ไกด์ขี่ม้าไหม
อ๋อฝั่งโน้นมีม้า
มีม้าด้วย
แต่คือเราเราช่วย
อุ้ยแต่ที่นี่สวยนะ หาดสวยมากอะ
เก็บรายละเอียด รถม้าด้วยอ่ะเท่
ไปขี่ ไปนั่ง
เรา
ไปนั่งรถม้าไป
เฮ้ยอันนั้นเอ้ากำลังจะพูดว่าของจริงหรือของปลอม
ของจริงดิ ของจริง หรือมันทำ มันเป็นหุ่นยนต์เหรอ
ของจริงของจริงของจริง
ว่าของจริง เราก็คือนางเงือก เราจะไปหา เราจะไปจับนม อุ้ยพูดแรงไปไหม เราพูดแรงไปไหม
ช่องบิน
ช่องบินแล้วหนึ่ง
ไปเลย ถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็คือมาไม่ถึงสงขลา
มาไม่ถึงสงขลา เราจะต้องมาถ่ายกับนางเงือก
ใช่
จริงๆแล้วอ่ะ เราก็คือนางเงือกคนหนึ่งที่หนีออกมา
ใช่เรากลับบ้านมาแล้วนี่นี่บ้านเรา
ใช่ เรากลับมาบ้านตัวเองแล้ว เราจะมาสยายผมแล้ว
ใช่ พี่มัสยาน้องมีนานุช
พอแล้ว ตอนนี้เราจะไปไหนต่อ
ไปปั๊มน้ำมันแล้วก็เราจะกลับไปเดินถนนนครนอกนครใน
อืม ตบท้ายด้วยเก้าเส้น
ขากลับไง
มัสยิดกลาง จริงๆ มัสยิดกลางเรากะว่าจะไปถ่ายรูป ก็เน็ตเราช้า นี่ วันนี้เธอจะพาเราไปตะลุย อันนี้จุดเดิมใช่ไหมที่เราไปกินคาเฟ่
ใช่
พาเราไปไหน
พาพาไปนครนอก
นครนอก ซอยนครนอก
ใช่นั่นไงถึงแล้ว
ว้าว นครนอกนี่จะมีอะไร
ก็ จะเป็น มีมุมถ่ายรูปเป็น signature เป็นซอยยุโรปที่ จะมีซุ้มดอกไม้สวยๆเอาไว้ถ่ายรูปใช่วัยรุ่น
อ๋อ อืม
taste ดีชอบมาถ่าย
และนี่ก็คือยี่ฟานพาเรามาที่ซอยลับทุกคน ซอยตรงนี้จะมีความเป็นยุโรปมาก เพราะมีต้นไม้ ดูดิทุกคน
ทุกคนถ่ายแล้วทำไม่ได้ถ่าย
น้องเชื่องด้วยนะ น้องไม่กลัวด้วยอ่ะเฮ้ยขนนุ่มมากอ่ะ ไปตรงนู้น และนี่ก็คือ วิว feel ต่างประเทศมาก แล้ว อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอถ่ายไป ถ่ายโดยฝีมือเจมี่ต้องได้แหละ <laughs> ได้
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อืม หนูจริงๆอ่ะหนูเป็นทายาทกับกับชาติมาเกิดแล้วเพื่อที่จะไปผลักหินแล้วเอาสมบัติออกมาจังหวะตอนนี้มันพอดีกับจังหวะชีวิตตอนนี้แล้วเพราะเพราะว่า ฟ้าเปิดแล้วว่าเออหนูควรมาที่นี่
ใช่
เพื่อที่จะมาผลักหิน
วันนี้ทะเลสวยกว่าวันที่มา
เออใช่วันนี้มันผิดปกติเห็นปะจริงๆแล้วหนูคือทายาทกับชาติมาเกิดพี่เชื่อยัง
เชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อ
เชื่อ
งั้นถ้ารวยแล้วขอตังค์ด้วย
เว้ยว่าไป
นี่ซื้อรถให้พี่แชมป์
พี่ไปผลักเถอะ เผื่อพี่จะแบบว่าเออเป็นเศรษฐีเงินล้าน แบบโดยบังเอิญคือเป็นทายาทที่แท้ที่แท้ทรู
อืมรวย
ใช่
รวยแต่เขิน
แรงมาก และแล้วเราก็มาที่วัดเก้าเส้นที่วัดเก้าแสนอยู่ที่
วัดเก้าเส้ง เก้าเส้ง
เก้าเส้ง <laughs> งงงงไปหมด โอเค
ต้องเดินลงฝั่งโน้น
ใช่ไหม
ใช่นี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 ่มันมีทางลงอยู่
ใช่เราจะไปวัด ว้าว ทางนี้หรือทางนี้ โอ้ นี่ อันนี้ก็คือ signature ที่เขาต้องไปผลักกันใช่ไหม ก็คือแบบว่ามันเป็นตำนาน ยี่ฟาน มันตำนานอะไรนะ ที่เขาต้องผลักหินแล้วเอาสมบัติ
หิน หินที่ไม่ตก
หวยนายแรง
แบบ
เล่าให้หน่อย เล่าประวัติ ทำไมต้องมาผลักหิน
เพราะว่าหินนั้นเป็นหินศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่าหัวนายแรง
อืม
ถ้าเกิดผลักลงไปมีตำนานบอกว่าลูกหลานที่เป็นลูกหลานของนายแรงผลักลงไปจะได้สมบัติด้านล่าง
อืม
ด้านล่างจะมีสมบัติอยู่
อืม เราก็จะมาลองผลักกันเนาะ
ใช่
เผื่อเราอาจจะเป็นเป็นญาติเขาก็ได้ หยอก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  ปึ๊บ
อ่าขึ้นเลย
เราจะลองขึ้นไปดูนะทุกคน
เอ้ย ใช่
ด้วยความเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ย โอ้ สวยมากอ่ะ
ใช่โอ้ย นั่นไงหินนายแรง ไหว้ก่อนไหว้ก่อน
แล้วเขาต้องโยนเหรียญหรืออะไรไหม
ไม่นะ น่าจะผลักให้ โอเคผลักหิน
สรุป สรุปไม่ได้ไม่เป็นไร วิแต่วิวตรงนี้สวยมาก
เจมส์ระวังเด้อ นี่ สวย จึ้งมาก
หยอกหยอกหยอก
โอเค แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะหัวนายแรง โอเค เลิศเลิศเลิศมาก เลิศสุดจึ้งสุด
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเอาไว้
พอแล้ว
ว่าแต่มองไม่เห็นเลย
ขอสัมภาษณ์ยี่ฟานหน่อยได้ไหมครับ
สัมภาษณ์อะไรคะ
อยากรู้ว่าที่นี่ signature นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วมีเป็นอาหารนี่ signature ที่นี่จะเป็นอะไร
ข้าวสตู
ข้าวสตู
ใช่แต่ว่าต้องกลับไปกินที่หาดใหญ่
อืม
เพราะสงขลาไม่มี
ใช่
มีเหรอ
ร้านดังเลย
จริงเปล่า
ใช่
อ้าวไม่บอก
<laughs> จบแล้ว นี่นะครับก็คือมัสยิดกลางจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของ
อ่า
สงขลาหาดใหญ่ ประมาณนี้แล้วคือแบบ feel เหมือนต่างประเทศมาก ใช่ไหมยี่ฟาน
ใช่
ที่มาครั้งแรกแล้วก็ครั้งแรกของเราด้วย
ครั้งแรกของทุกคน
จะถ่าย เรามีเวลามาที่นี่ครั้งเดียว เราจะต้องไปให้คุ้ม
ที่เปิด Only Monday
เพราะว่าโอกาสมาเรา ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อ เก้าสิบเก้า พี่ต้องพาหนูไปเที่ยวแล้ว
พี่ต้องขับออกเส้นนวลแก้วน่าจะไปเร็ว
ใช่ จะบอกว่าเรารู้จักกับยี่ฟานได้ไงใช่ไหม เราเจอกันในออนไลน์ แล้วช่วงนั้นเราทราบยี่ฟานก็คือมาบอก นี่ก็เลยแบบว่าคุยกันแล้วก็เริ่มรู้จักกัน แล้วคือถามหน่อยว่าตอนเจอตัวจริงกับในออนไลน์อะต่างกันไหม
ต่างเจมส์น่ารักกว่า
ยังไง อ๋อ แต่ว่าใน
แล้วก็พูดเก่งกว่าในออนไลน์เยอะ
ใช่ไหม ในออนไลน์เป็นคนแบบยังไงในความคิดแม่
ดูซึมๆ แต่ว่าพอเจอตัวจริงดูเป็นคนสดใส
อ๋อ นี่
ใช่
แม่ก็แม่ก็ friendly มากแบบว่า คือในออนไลน์ friendly อยู่แล้ว แต่จริง friendly กว่า แต่รู้สึกว่าแบบ ดูเฮฮากว่าไงไม่รู้อะ
ใช่
ในออนไลน์คือแบบว่าเหมือนส่วนใหญ่จะเน้นลงรูปลงอะไรไม่ค่อย
เป็นคนพูดไปเรื่อย
เออ บนเพื่อที่จะมาชมวิว
จุดชมวิวเขาคอหงส์
เขาคอหงส์ทุกคน ตอนนี้เรามาที่สวนสาธารณะใช่ไหม
ใช่ จุดชมวิวเขาคอหงส์
อืม แล้ววิวสวยมาก
มองเห็นทะเลสาบสงขลาด้วยนะฝั่งนั้นเห็นไหมเห็นมัสยิดกลางด้วยที่เราไป
ลงเขากันนะครับทุกคน โอ้ความน่ากลัวน่ากลัวมาก คนขับของเรากำลังใช้ความเคร่งเครียดอยู่ในการขับ เฮ้ย ใช้ใช้สมาธิพูดสิ
ตอนตอนแรกก็ไม่เครียดหรอก ตอนนี้เริ่มเครียดแล้ว
เครียดแหละ จริง นี้เราอยู่ที่ร้านอะไร
ปากาลิซ่า
อยู่ที่ร้านพากาวิซ่า
ใช่
อืมวันนี้เราจะมากินข้าวกัน
ร้าน local แต่อร่อย
อืม
คอมเมนต์ร้านนี้นะครับ อาหารราคาถูกรสชาติดี
อืม เราจะมากิน signature อันนี้คืออะไรนะ
คือโป๊ะ
จือโป๊ะ จือโป๊ะภาคใต้ อืม มันเหมือนลูกชิ้นเลยเนาะซ่อมไม่ต้องก็ได้ตอนแรกอะ ได้อันนี้มาแล้ว <laughs> อืม
อยู่ตรงนี้
อันนี้เนื้อวัว ตอนนี้เราก็ไปส่งยี่ฟานกับแฟนยี่ฟานแล้ว แล้วเราก็ให้พี่แชมป์พาไปส่ง เดี๋ยวเราก็จะพักอยู่ที่หาดใหญ่ก่อน แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทางไปพัทลุง คิดว่าน่าจะรวมๆแล้ว ถ้าไปสองจังหวัดน่าจะประมาณสามพัน อืม งบในวันนี้ คนขับรีวิววันนี้หน่อย ว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เอ่ออย่างแรกเลยคือ ตื่นสาย
ตื่นสาย
แล้วก็ไปไปเที่ยวช้าด้วย แล้วก็วันนี้เหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆเพราะว่าเมื่อคืนโดนกาแฟไป
<laughs> นอนไม่หลับเลย
ไม่หลับ
อืม วันนี้ไปทริปกับยี่ฟานรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สนุกดี
อืม
ไม่ได้เที่ยวแบบนี้มานานแล้ว
อืม เหมือนกัน ครั้งแรกด้วย หลายหลายเรื่องด้วยของหนูอะ
<laughs>
มีอะไรอยากบอกยี่ฟานแล้วก็ น้องต่อไหม
น้องต่อก็เตรียมยามาด้วย แล้วก็น้องฟานก็ขอให้หายป่วยเร็วๆ
<laughs> รู้เรื่อง
<laughs> เที่ยวกันใหม่ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คนตอนนี้เราก็กลับมาจากที่สงขลาหาดใหญ่แล้ว ก็เราก็กลับมาที่ที่พักเดิม จะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ดีมาก แล้วเรารู้สึกดีมากเลยที่ไปเที่ยวกับยี่ฟาน ซึ่ง เรารู้จักกันบนโลกออนไลน์ เราจะบอกว่ายี่ฟานคือแบบเราสั่งอาหาร หลายอย่างมาก แต่ยี่ฟานแบบว่าให้เราออกแค่ค่าข้าว นิดเดียวเองประมาณห้าสิบบาท แล้วที่เหลือคือยี่ฟานเลี้ยงเราทำไมยี่ฟานใจดีขนาดนี้ ทริปนี้เราประหยัดงบไปเยอะมาก เพราะว่าเราไปเที่ยวกันเป็นกลุ่ม แล้วก็จ่ายค่าน้ำมัน เราก็ช่วยพี่เขาออกประมาณร้อยหนึ่ง พี่พี่แชมป์ อืม เราจะบอกว่าเราใช้ทริปท่องเที่ยวในทริปนี้หาดใหญ่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า บาท อันนี้ยังไม่ได้รวมค่าที่พักวันนี้ เพราะว่าเรากะจะแยกไปเที่ยวพัทลุงอีกจังหวัดหนึ่ง ก็ตีว่า ถ้าสมมติว่ารวมรวมค่าไปกลับด้วย ถ้าสมมติว่าเรากลับในวันนี้ มันก็จะประมาณ สองพัน นิดๆ อืม อันนี้คือทริปหาดใหญ่เนาะ แต่เราจะไปพัทลุงต่อ ถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วเราก็คงจะแบบคิดถึงยี่ฟานแล้วก็คนอื่นแน่เลย เพราะว่ามันเป็นทริปที่เราประทับใจมาก แล้วก็ได้แบบใช้เวลาร่วมกับคนอื่นด้วย นานๆเรามาเที่ยวหาดใหญ่ที ก็เป็นครั้งแรกของเราด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอยี่ฟาน อืม ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันในทริปพัทลุงทริปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย